อุ๊ย เป็นเหมือนกาวขุ่นเลย สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับแชร์สูตรสไลม์จริงๆควรจะจบซีซั่นไปแล้วนะพี่พา ถ้าพี่พาไม่ไปป่วยโควิดซะก่อน โอเค ถ้ายังไงนะคะ เรามาดูกันเลยวันนี้เป็นของน้องรายและสุดไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พาหนูชื่อฟ้านะคะ วันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าสตรอเบอรี่นมสดค่ะ แบบน้อยๆ มากๆ แต่ง่ายอะไรเงี้ย น้อยๆ เลยนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะทุกคนเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ กาวน้ำใสค่ะ กาวน้ำขุ่น ขวดน้ำค่ะ พี่พาไม่มีใช้ขวดกาวเปล่าๆนี่เนาะ สบู่เหลวค่ะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็แก้วนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใช้แก้วทรงไหนเนาะ กลิ่นสตรอเบอรี่กับสีแดงนะคะ น้ำยาทำสไลม์ Papapha นะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้ ถ้าไงเราไปลงไปทำกันเลย มาค่ะทุกคนวิธีการแรกนะ เราจะมาทำแยมสตรอเบอรี่กันก่อนนะคะ ใส่กาวน้ำใสหกช้อนค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใส่สีแดงลงไปนะคะหนึ่งหยดก็พอมั้ง เดี๋ยวขอลองใส่ก่อน ใส่สีกับกลิ่น โอ้แดงมาก แดงมากๆนะคะ กลิ่น หนึ่ง สอง สาม ลองคนดู อันนี้จะเป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ให้เขาเป็นเหมือนแยมนะคะ ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไป ฝาเดียวก็ได้แล้วล่ะ แค่นี้เองนะคะ สนใจสั่งซื้อได้นะคะ ตอนนี้เนาะน้ำยาทำสไลม์ขวดเล็กขวดใหญ่มีขายนะคะ ใช้แค่ฝาเดียวถ้าใช้กับกาวน้ำใสก็เป็นเลยนะแบบนี้ทุกคน แต่ถ้าเป็นกาวน้ำขุ่นต้องใช้เวลานิดนึง เห็นไหมแค่ใส่สีใส่กาว จริงๆไม่ต้องใส่สีแล้วไม่ต้องใส่กลิ่นก็ทำแล้วเป็นเหมือนกันนะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ ป้าพาออกกันเหลวแบบใหม่มาด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาให้ดู ใครที่มีสไลม์เหลวๆสามารถซื้อกันเหลวไปได้นะ ไม่แพงด้วย นี่ ต่อไปเราไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ถ้วยต่อมานะคะ เราจะใส่กาวน้ำขุ่นลงไปทั้งหมดห้าช้อนค่ะ แล้วเราก็ใช้ขวดเปล่านะ ขวดกาวเปล่านะ ขวดเปล่าๆเนาะ ใส่ครีมอาบน้ำลงไปห้าปื๊ดค่ะ เทลงไปแล้วนะกันนะคะ อันนี้มันจะหมดแล้วป้าพาผสมน้ำใส่ลักไปเลยนะ ประมาณหนึ่งอ่าโอเค ประมาณแค่นี้พอนะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะมันจะทำให้แข็ง เสร็จแล้วให้ใส่น้ำสองถึงสาม ใส่น้ำไม่ต้องเยอะค่ะทุกคน แล้วก็เขย่า ใส่น้ำลงไป นี่นะทุกคนพอเราเขย่าเสร็จแล้วนะเราก็จะใส่ฟองลงไปเลยนะคะ นี่เป็นยืดยืดอุ๊ย เป็นเหมือนกาวขุ่นเลย ดูดิฟองนุ่มมาก เป็นลักไง ลัก กับผสมน้ำดูดิทุกคนนมสด เฮ้ยดีอ่ะดีต่อใจมากๆค่ะพี่พา แค่นี้เองนะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมคือลักหอมมากเราก็จะใส่น้ำยาทำสไลม์ปาพาลงไปเดี๋ยวปาพาจะทำให้ดูว่า มันค่อนข้างที่จะใส่เยอะมากๆเลยนะแต่ว่าเรามีลักก็จะไม่ต้องใส่น้ำยาเยอะมาก น้ำยาของปาพานะถ้าทำกับกาวน้ำขุ่นอ่ะค่อนข้างที่จะใส่เยอะถ้าใส่เพียวๆนะคะแต่ถ้ามีลักมีบีไนท์หรือ เอ่อโชกุบุสึก็จะ ทำให้ทำสไลม์ได้เร็วขึ้นค่ะ โอเคเดี๋ยวลองเลยนะใส่ไปก่อนฝาหนึ่ง เอาลองฝาหนึ่งซิได้ไหม คือมันจะเหมือนจะได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากันคือมันต้องนวดให้กาวกับน้ำยามันแทรกซึมเข้าไปทุกคน แต่อันนี้มีลักพี่พาคิดว่ามันน่าจะได้อยู่นะฝาสองฝาเนี่ย แต่บางทีใส่เกือบหมดขวดเลยอะกาวเพียวๆที่ไม่ได้ผสมน้ำไม่ได้ผสมอะไรอะ น้ำยามันเข้ากับกาวน้ำใสมากกว่าเนาะ ทาดาทุกคนในที่สุดก็ทำได้แล้วใช้น้ำยาแค่สองฝาเองอะนะยังไงก็ต้องใส่พวกลักอะจะทำให้เป็นเร็วขึ้นถ้าซื้อน้ำยาปลาพาไปนะ ลองทำดูนี่เพิ่งเคยลองครั้งแรก เราก็พยายามแบบใส่แบบโอ้โหทำไมเป็นยากจังน้ำขุ่นจริงๆก็คือต้องมีตัวช่วยนั่นเองนะมาวิธีการเล่นนะน้องบอกว่าให้เอายำสตรอเบอรี่ใส่ลงไปในแก้วพี่พาก็คิดว่าอ๋อใส่ไปก้นๆหรอเอ๊ะแล้วมันจะเป็นเหมือนนมสดสตรอเบอรี่ยังไงอ๋อเข้าใจแล้ว ก็คือเราเคยทำน้ำปั่นไงเราอาจจะต้องเหมือนแบบทำไว้ขอบขอบแก้วเอามามาเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะนี่อุปกรณ์นะคะก็คือเอาตัวนี้มาหยดเป็นเส้นอะทุกคนหยดเป็นเส้น <laughs> มันจะเป็นเหมือนฝันไหมพี่ผาใช่หยดเป็นเส้นเนี่ยเนี่ยสิ่งที่เจ๊คิด เอาจิ้งจกถึงก็ลองทักเลย เอาช็อกกี้ก็ลองด้วย <laughs> นี่ให้เป็นขอบขอบเป็นเส้นๆค่ะทุกคน อ่าน่ะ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 ให้เขายืดลงไปแบบนั้นเลยถูก นี่ให้เขาย้อยลงไปย้อยย้อย น้ำลายใหญ่ใหญ่ย้อย แล้วมันจะสวยนะเพราะใส่นมสดลงไปแล้วแปลกมาก ไออะไรนะโกโก้ก็เป็นเหมือนกันเอาไม่ได้มองกล้องเลย โกโก้ก็เป็นเหมือนกันทำอย่างเงี้ยแล้วสวยทุกคน นี่แหละชูบูชิเบะนี่แหละจริงๆไม่ได้ลอกนะ แล้วเดี๋ยวใส่แบบว่าข้างบนอีกทีหนึ่งอ่า นี่แล้วนาบแก้วประมาณนี้ โอเค เก็บก่อนเดี๋ยวแย่งซีนอย่างอื่นแย่งซีน นี่แบบนี้เลยเราแต่งแก้วแบบให้สวยงาม แล้วเดี๋ยวค่อยเอานี้ครอบ แล้วก็ใส่นมสดลงไปค่ะทุกคน ใส่ให้เขาเล็กที่สุดนะ นี่ ใส่นมสดลงไปแล้วพอเขาเต็มแก้วเขาจะสวยมาก จินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้ค่ะพี่มา ไม่ใส่ลงไปแล้ว แก้วมันค่อนข้างที่จะธรรมดาไปนิดนึงเนาะ แก้วอะสองใบนั้นที่ซื้อมาแพงๆอะแตกหมดทุกคน มีแมวก็อย่างเงี้ยนะ จะบอกเลย แตกเละ เป็นละหงละแข็งหมด นี่ทำเป็นวิปครีมข้างบนได้ด้วย นี่นมสดนะคะ แล้วเราก็จะใส่แยมลงไปค่ะ ขอใส่ขอบก่อนนะ ยืด แล้วก็ใส่ขอบลงไปก่อน โอ้สวยพี่พาสวยมากๆค่ะ นี่ เห็นเป้าน่ากินอ่ะ <laughs> น่ากินมากๆเลย นี่มีแยมเหลือเยอะเลยอ่ะ โอ้น่าเล่นอ่ะทุกคน ขอยืดหน่อยได้ปะขอช้อนกินหน่อย โอ้ย เราบิดแยมใส่เข้าไปด้านบนอีกทีไหม จริงๆอะเขาจะเป็นเส้นเส้นเส้นอะมันจะสวย นี่ป้าพาคิดว่าเส้นเส้นอย่างนี้นานเห็นปะ เห็นปะ โอ้สวยอะดูดิโอ้ยน่าเล่นอะ สวยมากๆ มาเราเล่นเลยลองลองหมุนหมุนหมุนแก้ว ไม่ค่อยสวยเหมือนร้านค้าเลย แต่ตรงนี้สวย โอเค ให้อภัยได้ <laughs> ให้อภัยได้ พี่พาให้คะแนนน้องฟ้าสิบคะแนนเต็มเลยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เห็นไหมพอเราออกมาก็มันก็จะเป็นเส้นค่ะทุกคน น่าเล่นสุดๆ แล้วมันก็จะเป็นเหมือน นี่ ลูกกวาด สีลูกกวาดทุกคน ยืด นี่ทำแบบนี้ ยืด แยมสตรอเบอรี่ ยืด เห็นปะ โอ้ นุ่มมาก เพราะว่าเราจะได้ texture ของกาวน้ำใส แล้วก็กาวน้ำขุ่นรวมกัน คลิปนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ พี่พาชอบค่ะ พี่พาชอบ โอ้ฟินมากๆเลยอะทุกคน ยืด ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นนมชมพูค่ะ เห็นไหมก็จะกลายเป็นสีนมชมพูเลยนะคะ สวย จากเป็นสีแดงใช่ไหม ก็จะกลายเป็นนมชมพู เก๋ๆทุกคนดู ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดู คิว แอนด์ เอ กันค่ะ วันนี้น้องถามอะไรป้าผักกันบ้าง ตามไปดูกันเลย นี่ก่อนจะไปดู คิว แอนด์ เอ ขอให้ดูเนื้อสลาม <laughs> คือมันเป็นเนื้อสตรอเบอรี่ ใครเห็นก็รู้เลยว่ามันเป็นเนื้อสตรอเบอรี่อะแปลกปะเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ก็ได้แก เป็นเก๋ๆอะดูสิ ดู สวยเนาะ โหย <laughs> น่าเล่นค่ะสลามร้านนี้น่าเล่น ถ้าเราไปใส่กระปุกได้กระปุกหนึ่งเลยนะเนี่ยทำขายได้เลยเนี่ยแปดออนเนี่ยเห็นปะ นี่ทุกคนดู มาเรามาดูคำถามแรกกันเลยนะคะ พี่พาชอบชาเขียวหรือโกโก้มากกว่ากันคะ เมื่อก่อนเคยติดชาเขียวนะคะ แต่ยังไงซะก็โกโก้มาวินกว่าค่ะ ชอบโกโก้มากกว่านะคะคำถามที่สองพี่พาชอบแมวสีอะไรมากที่สุด เมื่อก่อนชอบสีขาวนะคะ แต่ว่าแมวสีขาวไม่รู้เป็นอะไร มันจะมีความเป็นตัวเองมากๆ ว่าตอนนี้ก็จะชอบแมวสีดำมากกว่าเนาะ ก็สีขาวจะตีดไง ก็จะชอบสีดำมากกว่าค่ะ ข้อสามนะคะ ข้อสุดท้ายอะไรทำให้พี่พามาทำคลิปเกี่ยวกับสไลม์คะบายค่ะ ช่วยกันดันหน่อยคำถามเดียวและคำถามสุดท้ายก็คือแฟนคลับนะ เป็นคนทำให้เปาพามาทำคลิปสไลม์เชื่อไหมเมื่อก่อนเปาพาถักยางทำ ดี ไอ วาย อะไรก็ก็แก้ๆไปวันๆค่ะทุกคน แล้วมันก็มีน้องคนนึงแบบว่ามาทำสไลม์กันเถอะอะไรอย่างเงี้ยคลิปถัดไปถัดไปเราก็ไม่รู้ว่าสไลม์คืออะไร พอไปดูในช่องฝรั่งใช่ไหมเราก็บอกว่าเราไม่มีอุปกรณ์การทำน้องก็ส่งอุปกรณ์มาให้ทุกคน ก็เลยทำให้เปาพามีวันนี้นะ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจเป็นอย่างดีเนาะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน อยากติดตาม ก็สามารถกดติดตามได้นะคะ ถ้าใครอยากพูดคุยกันก็ไปที่เพจ Facebook Papapha Thailand เนาะ หรือว่าจะไปสั่งซื้อของก็ได้เหมือนกันนะ ในแฟนเพจแล้วก็ใน ไลน์ นะคะ ไลน์ ก็จะเป็น ไอ ดี แอดข้างหน้าแล้วก็ P A P A P H A นะคะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ